รูปนี้ที่ศิลปินได้เขียนและคิดจินตนาการออกมานี่สำหรับตัวผมแล้ว ผมเห็นภาพนี้ทีไรผมนึกถึง บรรยากาศของ รุ่งอรุณ ที่กำลังทอแสง ซึ่ง บรรยากาศตรงนี้เป็นความสงบนิ่งความสงบสุขในยามเช้า ข้างหน้าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มหนักแน่นของ ทิวแมกไม้ แต่ข้างหลังกลับเป็นท้องฟ้าที่แสงอันเรืองรองกำลัง โผล่ขึ้นมา จากดิน แสงตรงนี้ได้สะท้อนออกมาให้เห็นตัวเสือนั้นดูรู้สึก มีสีอารมณ์ของความสงบนิ่งในยามเช้า ในขณะเดียวกันรูปร่างเสือที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความกลมกลืนละเมียดละไมตรงนี้ ทำให้เห็นว่า ชีวิตของเราพร้อมที่จะก้าวและเดิน ไป ในวันที่ ท้องฟ้า รุ่งอรุณ